Fuck YouTube มื้อนี้สิมารีวิวอุปกรณ์เดินป่าเข้าป่าเนาะ จะเป็นส้วน มันจะมีนี่แบบนี้เป็นส้วนเนาะหรือเป็นจกก็ได้เนาะ มันก็จะเป็นแท่งแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าเนาะห้าแท่งเอามาประกอบมามาหันใส่กันเนาะเบิ่งเนื้อของวัตถุแล้วเอ่อเบิ่งเนื้อของวัตถุดิบบ่แม่นวัตถุดิบเนื้อของอ่าเอิ้นหยังวัสดุมันคำสิว่าสเตนเลสก็บ่แม่นนะมันเป็นมันเป็นอลูมิเนียมอลลอยเนาะข้อยเบิ่งเนาะคำคำผิดก็ขอโทษเด้อแต่บ่แม่นสเตนเลสแน่นอนเบิ่งเนาะอาจจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะมาเอามาหันต่อใส่กันจังซี้เนาะจะกลายเป็นก้านส้วนหรือก้านจกก็ได้เนาะนอกจากนั้นมันจะมีอุปกรณ์ซ่อนอยู่ข้างในนะแต่ข้อยบ่รีวิวดีกว่านะมันเป็นของมีคมนะมันเป็นมันคือเขาเอิ้นหยังเป็นลูกเป็นแนวแทงเป็นคือมีดเป็นหยังก็มีนะเออแล้วก็ยันผิดกฎบักฮาอยู่นี่หยังก็ผิดอันนี้ก็เป็นเข็มทิศเนาะเข็มทิศใช้ได้จริงเข็มทิศเวลาเราเดินป่าเนาะมีประโยชน์เนาะเฮาขันเป็นบ่อนอัดอัดตูดอัดก้นแทงเนี่ยนะต่อซะกันเรื่อยๆเนาะสี่ห้าแทงสี่ห้าท่อนอันเมื่อกี้นี่เป็นแหลมๆกับมันเป็นบ่อนนี่นี่นี่ปลายนี่นะนี่อันนี้นะก็เป็นบ่อนทุบกระจกนะทุบแก้วก็ได้ทุบแก้วรถเวลาฉุกเฉินเนาะหรือว่าแนวทุบแก้วเนาะง่ายๆเนาะนี่นี่อันแหลมๆสามารถใช้ทุบแก้วได้ต่อกันไปยาวๆแบบนี้ยาวเติบเนาะพี่น้องมันบ่แข็งของแข็งนะมันก็แข็งแรงมันแน่นหนาดีอยู่อ่าแล้วก็ต่อใส่ตัวนี้แต่ตัวนี้จะพิเศษหน่อยหนึ่งมันจะหันทวนเข็มโมงมันจะหันตามเข็มโมงจะงงหน่อยหนึ่งเนาะบนหันใส่หัวมันหัวจกมันนี่หันเข้าไปแล้วเราก็จะได้ส่วนส่วนตักดินหรือว่าขุดก้นหยังก็อย่าที่เราเข้าป่าเนาะหรือว่าเราไปนำรถออฟโรดบ่เวลารถติดลมเราก็สามารถใช้อันนี้ขุดขี้ตมออกได้เนาะเป็นส่วนขุดออกได้มีประโยชน์เนาะหรือสิไปขุดไปหยังก็แล้วแต่อันนี้เป็นเลื่อยเป็นเลื่อยเลื่อยไม้ได้เนาะเป็นใบเลื่อยเป็นแขวใบเลื่อยนี่จกบ่คมแต่ว่าข้างนี้คมเนาะใช้เป็นผ้าฟันไม้ได้เนาะคมเบื้องนี้ใช้ได้ การใช้งานมันก็บ่ยากเนาะ แต่มันจะมีอุปกรณ์เสริมก็ไปไปเบิ่งเอาเนาะแต่ว่าข้อยคือสิบ่สามารถรีวิวได้ส่ำนี้ก็ย้านผิดกฎเพิ่นแหละมีหยังก็ถือเป็นอาวุธเบิดเนาะ YouTube ส้นตีนอันนี้นะเครื่องใช้ของสอยก็เป็นอาวุธเพราะฉะนั้นก็มีดเครื่องครัวมันก็เป็นอาวุธเบิดติซะเนาะนี่หันแน่นๆเป็นจกเนาะขุดแน่นหนาแข็งแรงดีเนาะนี่นอกนั้นมันก็ยังมีอ่ากระแจเพิ่นให้มาเนาะเป็นอ่าตัวระบิดจุ้มอีกข้างหนึ่งเป็นจุ้มข้างหนึ่งเป็นเป็นแปเนาะเราก็ต่อใส่นำนำหั้นแหละเนาะสามารถเอาซุบใส่ได้เป็นเป็นเครื่องอุปกรณ์การไขหันนั่นหันนี่เนาะเวลาที่ที่จำเป็นเนาะหันได้มีตัวระบิดจุ้มกับตัวระบิดแปให้แต่ว่าเป็นแบบเป็นสองสองด้านเราหันใส่ได้เนาะคือข้อยคิดว่ามันมีประโยชน์ได้เข้าป่าเข้าหยังนี่เนาะสมมุติว่าอยู่ในป่าก็เป็นมันสามารถเป็นแนวป้องกันสัตว์ร้ายได้อีกเนาะเป็นกระบองก็ได้สมมุติเราบ่ใส่ส้วนใส่หยังเป็นกระบองกระบองแท่งนี่แบบซี้เป็นกระบองเนาะนี่ไว้เป็นกระบอกก็ได้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยเข็มทิศส่วนหนึ่งก็จะเป็นบอลทุบทุบแว่นเนาะแล้วมันจะมีบอนต่อเป็นคือข่อยเว้าแหละมันจะมีอุปกรณ์อีกเป็นแหลมๆต่อใส่เป็นคืออุปกรณ์แบบว่าเราป้องกันตัวหั้นนะเออแต่ว่าข่อยคือสิบ่รีวิวแล้วปะหั้นแหละเนาะเนี่ยมันอยู่ในถุงนั่นแหละสุดก่อนก็ครับนี่ตัวนี้สำคัญอยากให้เบิ่งเนี่ยเขาเอิ้นหยังแนวจุดไฟเนาะเราเอามีดขูดๆๆเนาะขูดๆเขาเอิ้นแมกนีเซียมเขาเอิ้นหยังเนาะเราขูดๆๆๆมันออกแล้วเราก็เอานี่มาต่อยเอามีดมาต่อยเอาเนี่ยมันก็จะเป็นเกิดประกายไฟสามารถดังไฟได้เนาะจุดไฟได้ยามจำเป็นอันนี้คักหลายคักหลายตัวนี้มีประโยชน์เนี่ยเราขูดขูดขูดเอาอันนั้นออกแล้วกองไว้แล้วก็สามารถจุดไฟได้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้า